สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ขู่สนครับมาพ้อกับบ่าววันแซ่บนัวครับ มาพี่น้องมาแกงปลาหลดครับผมใส่ใบมะขามอ่อนซดน้ำโกโก้ครับได้ปลาไหลมานำตัวหนึ่งพี่น้องแกงใส่กันเลยครับผมวางเครื่องกิโลนี่ล่ะนี่ใหญ่อยู่เด้อครับเด้อโอ้ยใส่กับแจ่วพริกผงแจ่วพริกขั่วหอมๆนี่แหละครับมาลาดคักขนาดครับผมกับข้าวเหนียวห่อนๆทั้งนี้มาพี่น้องมาช่วงเที่ยงๆ ป๊าด เป็นบุญปากอยู่แล้วครับ ใส่ปลาไหลควันเลยเฮานี่ อืม ป๊าดหอมใบมะขามห่วยๆใบมะขามอยู่ด้านล่างนะพี่น้อง อืม แซ่บ อืม อืม เป็นปลาที่ว่าซื้อมาแล้วคุ้มมาก มีแต่ก้างกลางอันเดียว บ่มีหม้องถิ่ม ปลาสองอย่างนี่บ่มีหม้องถิ่มครับผม นี่อันหนึ่ง กินได้หมด อืม แจ่วนี่ก็แซ่บคัก อืม หัวปลาไหล ป๊าด แซ่บครับพี่น้องมันเหลือส่ำนี้นะครับ มันเป็นว่ามันมีกากนี่ครับพี่น้อง อืมเด็กหน่อยทั้งใดมาให้เนาะบัดนี้ เด็กหน่อยเลิกเรียนพอดีครับพี่น้อง อืม เลิกเรียนพอดีหายเงือกๆเลยบัดนี้ อืม คักขนาด <laughs> อืม เสียงดังก้องนะพี่น้องเนาะอยู่ในตึกจังซี่ครับ อืม อืม ใส่บังลันมาเนี่ย มาแต่กสินครับ อืม อืม ใบมะขามยอดมะขามอ่อนอืม สมไม่รู้ จำเจ้า อืม ป๊าบ แซ่บครับ ปลาไหลตัวใหญ่มีตัวเดียวนี่ล่ะพี่น้องตัวน้อยที่เหลือมีแต่ตัวน้อย โอ้คักขนาด อืม <coughs> หูแม่งเลย สมัครเลยพี่น้อง ถ้าอยู่มันเป็นผับ <coughs> ถ้าเป็นน้ำออกดังแน่นอน มา กระยาพี่น้องมาแซ่บๆ กำลังแซ่บ มีกลางดิบ่แม่นบ่มีกลาง อืม ใบมะขามอ่อนนี่ อืม ป๊าด จังครับมันนี้ครับพี่น้องโอ้ยโผดแซ่บผักขนาดครับผมเบิ้งแล้วก็จัดครับผมแกงปลาหลดครับผม มีปลาไหลมันน้ำใส่ปลาไหลเข้าไปก็เข้ากันนะครับก็ต้องแยกเมนูก็ได้พี่น้องแซ่บ กลายเป็นต้มเป็ด กับแกงปลาหลดผสมกันเลยพี่น้องครับแซ่บอีหลีเบิ้งแล้วก็กดไลค์กดแชร์ได้พี่น้องฝากจังหน่อยนะครับ ฝากพี่ฝากน้องกดไลค์กดแชร์นั่นแหละครับพี่น้องเป็นกำลังแรงใจ ให้บ่าววันครับผม ผิดพลาดประการใดบ่าววันขอโทษขออภัยนะครับมื้อนี้วันเด็กขอตัวลาพี่และน้องไปก่อนครับ จวดจัดสลัดครับผมโอ้ยสวัสดีครับ